รีวิวเครื่องมือทำเงินออนไลน์ที่ผมใช้อยู่สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวเครื่องมือทำเงินออนไลน์ที่โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็สำหรับคนไหนนะที่กำลังมองหาเครื่องมือทำเงินออนไลน์บอกเลยครับต้องดูคลิปนี้ให้จบแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเนื้อหานะครับเดี๋ยวไปฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูงจึงอาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกคนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนและลงทุนเท่าที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหววิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บรรยายไม่ใช่วิดีโอชี้นำการลงทุนสอนการลงทุนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับเราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Morgan DF Fintoch หรือเรียกสั้นๆว่า Fintoch นั่นเองซึ่งตัวนี้นะฮะผมได้ทดลองลงทุนทดลองทำเงินมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลากว่า1เดือนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าวิธีการทำเงินเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับเราก็แค่ฝากเงินเข้ามานะครับเมื่อเราฝากเงินเข้ามาครับระบบตัวนี้นะฮะเขาจะเอาเงินของเราครับไปปล่อยกู้ให้กับนักเทรดนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะอย่างของผมเองเนี่ยลงทุนฝากเงินเข้ามานะครับ100เหรียญ US นะครับ หลังจากที่ฝากเข้ามาระบบมันก็เอาไปปล่อยกู้นะครับไปปล่อยกู้ผ่านระบบ Smart Contract นั่นเองซึ่งเป็นสัญญาณอัจฉริยะเนาะที่เขาเขียนไว้ควบคุมนะฮะก็คือปล่อยกู้ให้กับนักเทรดนะฮะเขาก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปเทรดนะครับแล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เราจ่ายดอกเบี้ยให้ระบบเนี่ยวันละ 2% นะครับแล้วระบบก็จะเอา 2% เนี่ยมาแบ่งจ่ายให้เรานะครับด้วย 1% ก็คือระบบเอาไป 1% นะฮะเราเอาไป 1% นะครับซึ่งสัญญาการกู้ในแต่ละรอบเนี่ยก็คือรอบละ7วันนะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ปล่อยกู้มาแล้วประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็รับมาทุกวันเลยฮะวันละ 1% นะครับเดี๋ยวพาไปดูฮะว่ารับจริงไหมนะครับนี่เลยเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะฮะก็คือ investment income นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นประวัติการรับปันผลของผมนะฮะตั้งแต่เริ่มปล่อยกู้เลยนะครับซึ่งตัวผมเองก็เริ่มปล่อยกู้มาตั้งแต่วันที่12เอ้ยวันที่อันนี้ฮะวันที่14นะฮะเดือน12ก็คือประมาณธันวาที่ผ่านมานะครับก็หลังจากที่เราปล่อยกู้เนาะครบ24ชั่วโมงครับเราก็จะได้เริ่มรับปันผลเลยฮะทุกวันนะฮะทุกวันฮะวันละ 1% 1% 1% ซึ่งตัวผมเองเนี่ยปล่อยกู้ไป100นะครับผมก็จะได้อยู่วันละ100นะครับถ้าเกิดวันเนี้ย ใครที่ปล่อยกู้มากกว่าผมนะฮะคุณก็จะได้มากกว่าผมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือสรุปง่ายๆเลยนะฮะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินมาปล่อยกู้เนี่ยนะฮะก็รับปันผลครับวันละ 1% นะครับถ้าเกิดคุณฝาก100คุณก็จะได้วันละ1เหรียญฝาก 1,000 เหรียญคุณก็ได้วันละ10เหรียญฝาก10,000เหรียญนะครับคุณก็ได้วันละ100เหรียญนะครับก็ตรงนี้นะก็คือพูดง่ายๆนะครับมีเงินน้อยได้น้อยมีเงินมากได้มากแต่นะฮะการที่มีเงินน้อยเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องได้น้อยเสมอไปครับเพราะทางแพลตฟอร์มของเขานะครับทางระบบของเขาเนี่ยมีช่องทางให้เราครับสร้างรายได้เพิ่มนะครับง่ายๆครับด้วยการแจกลิงก์นะครับหรือว่าแชร์ลิงก์ออกไปครับนะฮะแชร์ลิงก์ออกไปนะฮะเมื่อมีคนสมัครเข้ามาเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นซึ่งเขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราเนี่ยสูงมากๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณแชร์ลิงก์ออกไปครับ แล้วมีคนสมัครเข้ามานะครับ แล้วเขาก็ฝากเงินเข้ามาครับ สมมุตินะ ฝากเงินเข้ามา 10,000 เหรียญนะครับ เขาก็จะได้ปันผลของเขาครับวันละ 1%นั่นก็คือ 100 US ดอลลาร์นะฮะ ส่วนตัวเรานะครับเป็นผู้แจกลิงก์นะครับ เราได้อะไรฮะ เราจะได้นะฮะ 15%ครับ ระบบนะฮะ ระบบของเขาจะเอา 15%ไปคูณกับปันผลที่คนนี้เขาฝากเข้ามา นั่นหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้เท่าไหร่ฮะ 15 US ซึ่ง 15 US ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทางระบบเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายให้เรานะฮะ ไม่ใช่ไปหักเงินของนักลงทุน ไม่ใช่ไปหักปันผลของ คนที่ลงทุนเนี่ยเอามาจ่ายให้เรานะครับ แล้วเขาเอาเงินตรงไหนมาจ่ายก็จำได้ไหมฮะเขาก็ได้ 1%เช่นเดียวกับนักลงทุน นั่นหมายความว่าเขาก็ได้100อะนะฮะเขาได้100เขาเอามาจ่ายให้กับเรา 15 เหรียญเนี่ยแบบนี้จ่ายได้ไหมฮะนะเขาไม่ได้ไปเอาเงิน ไม่ใช่ไปเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่านะครับ เหมือนแชร์ลูกโซ่เหมือนมันนี่เกมที่เขาทำกันแบบนี้นะฮะดังนั้นครับตรงนี้เราสบายใจได้ครับนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูครับว่าผมรับจากจุดนี้แล้วเท่าไหร่นะครับตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็รับปันผลอยู่วันละ1ดอลลาร์เนาะก็คือผมฝากไป100นะครับแต่ค่าทำ Affiliate นะครับเนี่ยฮะที่ผมทำ Affiliate คือแจกลิงก์ออกไปเนี่ยผมได้รับถึงวันละ82ดอลลาร์แล้วฮะตอนนี้นะครับคำถามคือเฮ้ยผมแจกไปเยอะแค่ไหนคำตอบคือนี่ฮะมีคนสมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผมเนี่ย5 user นะฮะหรือว่า 5 รหัสนั่นเอง ซึ่ง 3 ใน 5 นะฮะก็คือตัวผมเองฮะผมสมัครต่อตัวเองนะฮะ3รหัส นั่นหมายความว่าเหลืออีก 2 รหัสครับที่เป็นคนที่ผมไม่รู้จักสมัครเข้ามานะฮะเห็นไหมฮะเฮ้ยนะฮะผมแนะนำไปแค่ 2 คนหรือว่ามีคนสมัครกับผมแค่ 2 คนเท่านั้น แต่ทำไมผมได้เยอะนะฮะก็คนที่เขาสมัครต่อจากผมเนี่ยนะครับเขาก็ไปแจกลิงก์ต่อนั่นเองนะครับเขาก็ไปแจกลิงก์แล้วก็ตอนนี้นะฮะทำให้ทีมของผมเนี่ยมีคนที่อยู่ใต้ลิงก์ของผมเนี่ยทั้งหมด667 คนแล้ว แล้วก็มีคนฝากเข้ามาเนี่ยนะฮะ 12,700 สามเอ้ย127,300 ดอลลาร์แล้วนะครับ ตอนนี้มีคนฝากเข้ามานะฮะ จึงทำให้ผมเนี่ยนะฮะรับอยู่วันละประมาณนี้ฮะจากค่าการตลาดเห็นไหมครับว่าการที่มีเงินน้อยนะครับก็สามารถรับเงินเยอะๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะฮะว่าผมเนี่ยได้น้อยมากๆฮะเพราะคนที่เขาได้จากการทำ Affiliate นะครับกับแพลตฟอร์มเนี้ยบอกเลยฮะตอนนี้คนที่เขาได้สูงสุดเนี่ยวันหนึ่งนะฮะได้อยู่ที่วันละ 4.7 ล้านบาทครับนะฮะ 4.7 ล้านบาทนะครับ ไม่ใช่น้อยนะ นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาได้รับจากการทำ Affiliate เนี่ยสูงเกือบถึง 150 ล้านบาทแล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่นะฮะบอกเลยว่าเฮ้ยคนที่กำลังมองหาเครื่องมือที่ชัดเจนโปร่งใสนะครับ ตรวจสอบได้เนี่ยบอกเลยฮะคุณต้องเปิดใจศึกษาเครื่องมือตัวนี้ให้ดีฮะ เพราะมันสามารถทำเงินให้คุณได้แบบนะฮะ สบายๆ ง่ายๆนะครับกับแพลตฟอร์มนี้ครับ Fintoch ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ผมก็มารีวิวประมาณนี้สำหรับคนไหนนะฮะที่สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะเฮ้ยสมัครนะครับก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลอะไรให้ลองศึกษาดูลองตัดสินใจดู ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูง ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนดีๆ โอเคครับ พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ